สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 มีอยู่ 3 ทางเลือก มาดูกันค่ะ ทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 300 บาทต่อเดือน กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาท หากไม่ได้นอนในโรงพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักงาน 3 วันขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนรายได้วันละ 200 บาท และภายใน 1 ปี โดยทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 สามารถนอนโรงพยาบาลได้ไม่เกิน 30 วันต่อปี และทางเลือกที่ 3 ไม่เกิน 90 วันต่อปี และหากผู้ประกันตนเป็นผู้ป่วยนอก แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักไม่เกิน 2 วัน ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง จะได้รับเงินทดแทนครั้งละ 50 บาท กรณีทุพพลภาพ ทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 จะได้รับเงินทดแทนรายได้เดือนละ 500 บาท ถึง 1,000 บาทต่อเดือน โดยไม่เกิน 15 ปี และทางเลือกที่ 3 จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 บาท ถึง 1,000 บาท ตลอดชีวิต กรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 ได้รับค่าทำศพ 25,000 บาท หากจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 60 เดือนก่อนเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์เพิ่ม 8,000 บาท ทางเลือกที่ 3 ได้รับเงินค่าทำศพ 50,000 บาท กรณีชราภาพ เมื่อผู้ประกันตนอายุครบ 60 ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพพร้อมดอกผล หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนขึ้นไป ในทางเลือกที่ 3 จะได้รับเงินเพิ่มอีก 10,000 บาท ทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 สามารถออมเงินเพิ่มได้อีกไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือน กรณีสงเคราะห์บุตร ได้รับสงเคราะห์บุตรแรกเกิดถึง 6 ปีบริบูรณ์ จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 24 ใน 36 เดือน ได้รับเงินคนละ 200 บาทต่อเดือน โดยใช้สิทธิ์ได้คราวละไม่เกิน 2 คน ผู้ประกันตนสามารถยื่นคำขอประโยชน์ทดแทนพร้อมหลักฐานประกอบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ